เราจะมา แต่งตัวนางเงือกให้กลายเป็นสีชมพู เปลี่ยนสีด้วย เลื่อนไปที่สีชมพู อุ้ย ชมพูเกิน เดี๋ยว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 ก่อนนะ ลบทิ้งไป แล้วก็ เอาอะไรออก เปลือกหอยนี้ออก แข่งเหรอ แข่งแต่งตัว เอาอันนี้ออกแล้วกัน แล้วก็ใส่เปลือกหอย เปลือกหอย เป็นสีเร็ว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 เป็นสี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  ชมพูชมพูชมพูหายหมดเลย นี่ไงนี่ไงชมพู หายไปแล้วเสียงเพลง จำได้ว่าเราเบาเสียงแล้วโอเคเบาแล้วจริงด้วย อืมกำไรเป็นอะไรดีอะ กำไร เดี๋ยวเราเอาอัน นี้ออกก็แล้วกันนะ เดี๋ยวกำไรอันนี้เป็นไข่มุกก็แล้วกัน กระโปรงเราต้องเปลี่ยนสีด้วย ชมพูเลยแล้วกันนะ อืมคิดว่ามันจะชมพูเกินไป เอาอ่อนเหมือนกันนี่แหละต่อไปหาง อืม ชมพูดีไหมนะ เอาขาวก็แล้วกัน ขาวชมพู เฮ้ยมันเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ว้าว
ไปกินข้าวสิ
ไม่หิวอ่ะ
ยังไม่หิวอ่ะ
ไม่ชอบกินแล้ว
หิวข้าวมันไก่ใช่ไหม
ต่อไปก็เป็นตรงคอนะทุกคน เราแต่งตัวไม่ทันแน่เอ้ยไม่ทันแน่อ้าวไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราขอออกจากตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ หืมกลายเป็นเรา มาทำซะเฉยเลยทุกคนไม่เป็นไร ต้องทำท่าไปมุกอ๋อ ไม่เอาทุกคนอยากออกจากที่นี่แล้วไม่ไหวแล้ว ทำไมทุกคนมีปีกอะ ฉันจะไม่มีการฉันอยากออกจากที่นี่ฉันยังไม่อยากเย่เย่เย่จะออกเลยทุกคน ไปเลย
แล้วหนูใส่
ไป ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะทุกคน แล้วก็มีบางคนออกมาด้วย นั่นก็คือคนที่เมื่อกี้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว จะส่งอะไรกันนักหนานะฮะ เบาเสียงตรงนี้ด้วย แต่งตัวต่อ โอเคซึ่งเมื่อกี้มันมีข้อผิดพลาดก็คือ เรา ก็คือ เรา ไปทำอะไรกับมันก็ไม่รู้เนี่ย ก็ไปไปกลางแข่งเฉยเลย ขาวก็แล้วกัน โอ เค น่าจะได้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองเปลี่ยนสีหางก่อน ยังไม่ได้เปลี่ยนสีหางเลยอ่ะ คีบก็เอาแต่อันเก่า ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เอากดอะไรเนี่ย อยากเปลี่ยนสีคีบอะ ไง เปลี่ยนสีได้ไหม ไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้สักอย่างเลยเหรอ ไม่แข่งบอกว่าไม่แข่งนี่ก็ มีแบบ go go อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ย เนี่ยตรงนี้แหละ ลืม มันจะเข้มไปถ้าเราแบบเอาเข้มเกิน เนี่ยเราก็เสร็จแล้วนะ นี่เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนี่สวยวูแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ เราจะไม่อยู่ตรงนี้เราจะไปที่อื่น เราจะไม่เล่นนะคะทุกคน เพราะว่าเราเบื่อเล่นแล้วเราจะไปแบบ ท่องโลกกันแล้วนะ เราจะไปท่องเที่ยวในเมืองนี้กันแล้ว โอ้นี่ก็ติ้งอยู่นั่นแหละ อืม เจอที่เที่ยวตรงนู้นด้วย ร้านขายอะไรตรงนี้ ไปดูดีกว่า เผื่อเขาจะมีอะไรให้เราช่วย อ้าว เรามาโผล่ที่นี่ได้ไงอ่ะ โอ้ยอยากออกอ่ะ โถตรงนี้ทุกทีแล้วทุกคนแบบ <gasps> มีผู้ชายด้วยหล่อพวก อืมไปหาเขาดีกว่า โอ้ยผู้หญิงคนนั้นนี่ ชอบเขาไปถึงไหนนะ เขาหล่อเหรอ ยังไม่เห็นหน้าเลย เขาหล่อหรือ เฮ้ยหล่อเวอร์ เฮ้ยทุกคนเราแบบ จะมาตกหลุมรักผู้ชายแบบนี้ไม่ได้นะ เราเป็นผู้หญิงนะทุกคนแล้วทำไมเขามานั่งโต๊ะผู้หญิง เขาหล่อจริง นั่งแต่งหน้ากับเขาดีกว่า แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้า เอาเอาอะไรเนี่ยลงไม่ขึ้น อืม ได้แล้วได้แล้วไปดีกว่า มันจะหมดเวลาในการอันนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยผู้หญิงคนนี้สวยนะ เขาแบบสีขาวเวอร์เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเป็นสีหางปอน แบบเวลามันเร็วมากทุกคนหางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยสีอ้ายเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว ขาวเลยแล้วกันโอเค ในที่สุดเรา เปลี่ยนสีหางเรียบร้อยแล้วรีบออกไปก็เอาอ๋อไม่ทัน ให้หนึ่งดาวผม อ้าวทำไมไม่เดินมา นางคนนี้ไม่เปลี่ยนทรงผม ไม่เปลี่ยนอะไรเลยให้ศูนย์ก็แล้วกันนะ ไม่ชอบไม่ชอบสีดำ อ้าวเขาเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายแล้วทำไมเมื่อกี้เขาเป็นผู้ชายเนี่ย เฮ้ยต่อไปตาเราเหรอ เดินไปสิไปเลย อืมคนนี้สวย ให้หนึ่งดาวพอ หางก็อลังการจริงๆเลยนะจ๊ะ หมดเวลาทุกคน เราได้ตังค์มาสามสิบบาทก็คือเหรียญนางเงือก คือหางมันเปลี่ยนสีไม่ทันเนี่ยทุกคน ก็เลยต้องเอาสี สีขาวไปก่อน เฮ้ยแต่สีขาวก็สวยไม่ต้องเปลี่ยนแหละ และฉันก็ไม่อยากแข่งแล้วด้วย ฉันอยากออก ไป ออก ออก ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาตังค์ซื้อสัตว์เลี้ยงกันเถอะ แล้วเรามาตรงนี้ทำไมอ่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ โอ้ เฮ้ยสนุกอ่ะ ต้องเข้าวงไฟนั่นเหรอ ไปทุกคนเราไปหาตังค์ซื้อสัตว์เลี้ยงกันเถอะ ร้านขายสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนก็ไม่รู้เลย งั้นขายสัตว์เลี้ยงหายอ่ะนะเรามา เออมาดู ที่แต่ละที่ดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ลองมาดูในนี้กันก่อนนะเราลองเข้าไปดูแล้วกัน ไปทุกคน คืออะไรก็ไม่รู้ เอ้าอะไรขึ้นมา โอ้ โรงเรียนเหรอ อืม เฮ้ยแต่สวยนะ เขาทำดี เขาทำดี อ๋อ มันเป็นโรงเรียนแต่มีอาหารเนี่ย เฮ้ย กินดีกว่า อยากกินแล้ว นี่นะ นี่ถือถาด แล้วกินอะไรดีอะ เฮ้ยเอาเป็นไฟรายดีกว่าเป็นไฟราย เป็นไฟรายแล้วก็ สลัดผักก็แล้วกันนะ เอาได้อย่างเดียวเหรอ ก็เอานม โอเค เอาพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าหรือเบอร์เกอร์ได้แหละ เอาพิซซ่า นี่นี่พิซซ่าสองชิ้นเลย มานั่งกินกัน มันกินยังไงเนี่ย กินยังไงเนี่ย ไม่ต้องกิน มันก็สวยอะ ไม่สวยด้วยนะ แต่ไหนเราออกจากตรงนี้กันก่อนเถอะ โอ้เช้าแล้ว โอเคก็ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าอยากให้ทำสีอะไรอีกเนี่ยบอกได้นะ ทำให้ทุกอย่างเลยนะทุกคน ก็คือตามใจทุกคนไง ตามใจทุกคนมากเลยนะ ทำให้ทุกอย่างเลยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนด้วยนะคะทุกคน